ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wartech zone แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์และขีปนาวุธทันสมัยจากทั่วโลก ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังของขุมพลังทำลายล้างระดับโลก วิเคราะห์ศักยภาพการรบและเผยข้อมูลลับที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับขีปนาวุธที่ทรงพลังและน่าจับตามองอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Sejjil ขีปนาวุธพิสัยไกลจากอิหร่านที่ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยีใหม่ที่เปลี่ยนสมดุลพลังในตะวันออกกลาง Sejjil หรือที่บางครั้งเขียนว่าซาจิลเป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นแบบใช้เชื้อเพลิงแข็งสองขั้นที่พัฒนาโดยสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ในการป้องกันประเทศและตอบโต้เชิงยุทธศาสตร์ Sejjil รุ่นแรกเริ่มเปิดตัวเมื่อปี สองพันแปด และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ Sejjil ได้ถูกปรับปรุงใหม่ในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมทิศทางระบบนำวิถีและความสามารถในการเจาะผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง โดยเฉพาะจากประเทศที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างสหรัฐอเมริกา หรืออิสราเอล ในแง่ของขีดความสามารถ Sejjil สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้ระบบเชื้อเพลิงแข็งแบบ Solid Propellant ซึ่งมีข้อดีคือสามารถยิงได้รวดเร็ว ไม่ต้องใช้เวลาเตรียมการนานเหมือนเชื้อเพลิงเหลว ทำให้เหมาะสำหรับการยิงตอบโต้ทันทีในสถานการณ์ฉุกเฉิน ระยะยิงของ Sejjil สองพันยี่สิบหก ถูกคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าสามารถโจมตีเป้าหมายในประเทศต่างๆในตะวันออกกลางได้ทั้งหมดและยังสามารถไปไกลถึงบางส่วนของยุโรปตะวันออกและเอเชียใต้ได้อีกด้วย ส่วนหัวรบของ Sejjil รุ่นล่าสุดสามารถบรรทุกหัวรบที่มีน้ำหนักถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาหรือหัวรบชนิด ดับเบิลยู เอ็ม ดี อย่างเช่นชีวภาพเคมีหรือแม้แต่หัวรบนิวเคลียร์ในกรณีที่อิหร่านตัดสินใจพัฒนาอย่างเป็นทางการ เทคโนโลยีที่น่าสนใจใน Sejjil สองพันยี่สิบหก คือระบบนำวิถีแบบ Inertial Navigation System ผสมกับระบบดาวเทียมแบบ จี พี เอส จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส ซึ่งทำให้สามารถรักษาความแม่นยำได้ในระดับ ซี อี พี ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เมตร และอาจต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร ในบางสถานการณ์ ในด้านการออกแบบ Sejjil สองพันยี่สิบหก มีความสามารถในการเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศเพื่อลวงระบบป้องกันศัตรู และสามารถยิงจากแท่นยิงเคลื่อนที่ ซึ่งทำให้การตรวจจับจากดาวเทียมหรือโดรนศัตรูทำได้ยากขึ้นมาก ราคาของขีปนาวุธ Sejjil สองพันยี่สิบหก แม้จะไม่มีข้อมูลยืนยันจากรัฐบาลอิหร่านอย่างเป็นทางการ แต่จากการวิเคราะห์ต้นทุนการผลิตขีปนาวุธเชื้อเพลิงแข็งของประเทศที่มีเทคโนโลยีใกล้เคียงกัน คาดว่า Sejjil สองพันยี่สิบหก จะมีราคาต่อหน่วยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านถึง สองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าถูกมากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธยุทธศาสตร์จากประเทศตะวันตก ความสามารถของ Sejjil ไม่ได้มีไว้แค่เพื่อการป้องกันเท่านั้น แต่อิหร่านยังใช้มันเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อสร้างอิทธิพลในภูมิภาคอีกด้วย ทุกครั้งที่มีการซ้อมยิงหรือทดสอบ Sejjil จะมีผลกระทบต่อราคาน้ำมันตลาดหุ้นและการวางกำลังของชาติตะวันตกในตะวันออกกลางอย่างเห็นได้ชัด ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ความน่ากลัวของ Sejjil จึงไม่ใช่แค่ตัวขีปนาวุธแต่รวมไปถึงความไม่แน่นอนที่มันสร้างขึ้นในสมรภูมิภูมิรัฐศาสตร์ที่ทำให้คู่แข่งต้องคิดหลายตลบก่อนจะตัดสินใจใดๆ ในทางทหาร Sejjil จึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ การขัดขวาง หรือ Deterrence Strategy ของอิหร่านซึ่งใช้เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูกล้ารุกราน เพราะการโจมตีกลับด้วย Sejjil อาจมีผลกระทบรุนแรงระดับประเทศ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงหลายรายเชื่อว่า หากมีความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลหรือพันธมิตรตะวันตกในอนาคต Sejjil จะเป็นอาวุธหลักที่อิหร่านเลือกใช้ตอบโต้ในแนวลึก ไม่ใช่แค่ในแนวหน้า ทั้งหมดนี้ทำให้ Sejjil สองพันยี่สิบหก กลายเป็นอาวุธที่ทั้งน่ากลัวและน่าจับตามองอย่างยิ่งไม่ใช่แค่ในตะวันออกกลางเท่านั้น แต่ในระดับโลกเลยทีเดียว แล้วคุณล่ะคิดว่า Sejjil สองพันยี่สิบหก จะเปลี่ยนเกมสงครามในตะวันออกกลางหรือไม่ ความเห็นของคุณสำคัญมากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง wartech zone เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาวุธและข่าวสารการทหารจากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการให้สร้างชื่อคลิปแบบ clickbait คำอธิบายและแฮชแท็กในภาษาไทยด้วยแจ้งได้เลยครับ